ครับก็สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีมา ยี่สิบ ถาดนะครับ มาให้ท่านได้เลือกกันนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็คือผมติดธุระนะครับนะก็ภรรยาเข้าโรงพยาบาลนิดหน่อยนะครับ ก็มีเรื่องจำเป็นนะครับนะฮะ <laughs> เอ่อไม่ใช่เกี่ยวกับโรคภัยอะไรมากนะ ไปตรวจ ไปตรวจสุขภาพนะฮะ ตรวจร่างกายนะครับ ก็มีมา ยี่สิบ มี ยี่สิบ ถาดนะครับ มาให้ท่านได้เลือกกันนะครับ ก็ถาดละหกร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ หกร้อยบาทนี่ส่งฟรีเลยนะครับนะฮะ แล้วท่านก็จะได้ไม้เนี่ย ไม้พวกนี้คือไม้พวกที่ผมเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็คือวันนี้จะถอนขึ้นมานะครับ มาขายในราคาที่สุดคุ้มนะครับ นะฮะ ก็ตกต้นละร้อยสองร้อยบาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับนะเดี๋ยวท่านจะได้รู้ว่าปกติเนี่ยผมขายต้นหนึ่งก็ปาปาไปแล้วนะครับ ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนะฮะสามร้อยบาทเนี่ยอย่างต่ำก็สามร้อยนะครับ สามร้อยสองต้นก็หกร้อยแล้วนะครับ อันนี้ท่านได้ประมาณสักสามต้นนะครับสามต้นนะครับ ก็คละสีบางครั้งก็คละสีกันไปนะครับ แต่ก็คละสีแน่นอนนะครับสองต้นอย่างเงี้ยก็คนละสีนะครับ ถ้าสามต้นก็คนละสีนะครับ ก็อยู่ในถาดแต่ละถาดเนี่ยหกร้อยบาทนะฮะหกร้อยบาทส่งฟรีทุกถาดนะครับ นะผมเลือกส่งกับบริษัท ดี เอช แอล นะครับ นะบางท่านอาจว่าเอ๊ะบริษัท ดี เอช แอล นี่เป็นยังไงนะครับ ก็สีเหลืองๆนะครับ โลโก้สีแดงนะครับ นะตัวหนังสือสีแดงนะครับนะฮะ ตัวรถสีเหลืองนะครับผมไม่ใช่แฟลตนะครับ บริษัทนี้จะเกิดจะหนึ่ง เขามีการคุ้มครองนะครับ เมื่อสินค้าหายนะครับ สินค้าหายเนี่ยเราสามารถที่จะ เรียกเงินแล้วก็เวลาท่านโอนนะครับโอนเงินนะครับสลิปนะท่านอย่าทิ้งนะครับ เวลาโอนเงินให้ผมนะครับสลิปอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ หลักฐานการโอนเงินนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับนะเขาจะคืนเงินให้เรานะครับ ตามจำนวนนะครับ แต่ถ้าต้นไม้เน่าเสียนี่เขาไม่รับผิดชอบนะฮะแต่ถ้าเกิดสินค้าหายนี่เขารับผิดชอบนะครับ แต่ถ้าสินแต่ถ้าต้นไม้เน่าเสียนี่อันนี้ผมรับผิดชอบนะครับต้นไม้เน่าเสียหมายถึงว่าหมายถึงรากเน่านะครับ รากเน่าแบบเน่ายังไงอ่ะเน่าแบบโอ้โหเน่าทั้งต้นอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่ถ้าเน่าแค่ปลายรากนิดๆหน่อยๆที่มันจะหลุดแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถตัดได้กรรไกรตัดได้เราก็ตัดให้หน่อยนะครับ มันไม่ถึงขั้นถึงขนาดแบบว่าโอ้ยเน่าทั้งต้นอย่างนั้นนะครับ เน่านิดๆหน่อยๆนะครับ แค่ปลายรากอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดตกแต่งได้ก็พอตกแต่งได้ก็ตกแต่งไปนะครับ นะก็ถือว่าเห็นใจพ่อค้าเนาะนะครับ นะก็มีมายี่สิบถาดนะครับยี่สิบถาดเอามาดูกันนะครับ ถาดที่หนึ่งนะครับเอ๊ะลืมพูดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยนะ ไม่ลืมแล้วนะครับนะฮะวิธีการสั่งสั่งซื้อนะครับ ก็คือเลือกถาดมานะครับ คุณจะเอาถาดไหนครับ คุณเลือกเลยนะครับ เลือกมาให้หมดเลือกมาเสร็จปั๊บนะครับ ถ้า เลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็โทรมานะครับ โทรมา แต่แต่คุณโทรมาเนี่ยคุณเลือกคุณเลือกไว้เนี่ยนะครับ คุณมั่นใจนะครับว่าคุณจะเอานะครับ มั่นใจว่าจะเอานะครับ ไม่ใช่ว่าจองไว้ก่อน <laughs> นะฮะไม่ใช่ว่าจองไว้ก่อนนะครับ พอจองไว้ก่อนแล้วก็เอ่อไม่เอานะครับ มันมันจะเสียสิทธิ์คนอื่นนะครับนะก็เลือกไว้ก่อนนะครับ อาจจะว่าเลือกเลือกเผื่อไว้นะครับ แต่ว่าไอ้ไอ้ถาดที่คุณจะเอาเนี่ยนะครับ คุณอาจจะพูดมาก่อนสมมติว่าคุณเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เอ่อไว้เนี่ยครับ แต่คุณจะเอาแน่ๆคือเบอร์สองนะครับ คุณลองถามเบอร์สองมาก่อนนะครับ ถ้าเบอร์สองอยู่อ่าคุณเอาเบอร์สองก็เบอร์สองอยู่ครับ ผมบอกว่าเบอร์สองอยู่อ่าคุณก็ได้เลือกเบอร์สองไปนะครับเอ่อแล้วเบอร์สามเบอร์เบอร์หนึ่งคุณไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างนี้ได้นะครับ นะไม่เข้าใจเออไม่ไม่งงนะฮะไม่งง อาจจะคิดไว้ในใจนะครับ แต่ว่าถาดที่เราจะเอาเนี่ยให้บอกมาก่อนนะครับ ถ้ามันอยู่ ถ้ามันอยู่คุณก็ได้ แต่ถ้ามันไม่อยู่คุณก็บอกอ่าแล้วเบอร์สามล่ะอยู่ไหมคุณเผื่อใจไว้ด้วยนะฮะเบอร์สามอยู่ไหมถ้าอยู่นะครับ ถ้าอยู่ผมก็ให้ไปเบอร์สามนะครับอ่าคุณก็ไม่ต้องพูดเบอร์หนึ่งนะครับอ่าให้คุณไล่มาอย่างนี้ครับเอาเบอร์ที่ชอบเนี่ยบอกก่อนนะครับ เอาเบอร์ที่ชอบบอกผมก่อนนะครับ บางคนอาจจะเอาสามสี่ถาดอย่างเงี้ย อ่าบอกมาเลยสามสี่ถาดนะครับ แต่อ่าคือต้องการสามสี่ถาดนะครับ แล้วก็มันอาจจะได้ครับประมาณสักสองถาดเงี้ยถาดที่ถาดที่เหลืออาจจะหมดมีคนรับไปแล้ว รับไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นแบบนั้นไปนะครับ เอาไม่งงเนาะนะครับ พูดไปบางคนก็ถ้าไม่ฟังกติกาเนี่ยก็กอไปได้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเก่านี่ก็จะเข้าใจกันดีนะครับ เอามาถาดที่หนึ่งครับผม มาดูกันเลยครับ อ่านี่นะฮะ ถาดที่หนึ่งนะครับ ผมก็อย่างนี้นะครับ มีสามต้นนะครับสามต้นนี่สามต้นโคตรใหญ่ๆนะครับ ปกติก็ขายสองร้อยแล้วนะครับนะก็สองร้อยเนี่ย อันนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลือง อันนี้ อันนี้จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้จริงๆนะครับ น่าจะดอกสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ดูนะอ่ะผมกำเนี่ยมือผมเต็มไม้เต็มมือเลยนะนะครับ ปกติก็ขายสามร้อยเนี่ยนะครับสองร้อย สามร้อยนะครับ อันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับ แดงอุดมทรัพย์นะครับ คุณได้สามต้นไปนะครับ ในราคาหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ มาถาดที่สองนะครับ ถาดที่สองนี่ ถาดที่สองนะครับ อืม ถาดที่สองอันนี้ อ่ะผมจำผมจำไม่ได้นะนะครับ แต่ผมว่าผมเก็บไว้เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยนะครับ ผมเก็บไว้ผมว่าดอกมันสวยนะครับ ผมน่าจะเป็นทองอุไรนะเลยนะ อันนี้ก็สีเหลืองนะครับ สีเหลือง อันนี้สีแดงออกชมพูนะครับ ดูนะ ดูแต่ละต้นนะ อืม นี่นะครับ อย่างต้นเนี้ยนะครับ อย่างน้อยๆถ้ายกโขดขึ้นมาก็ขายสามร้อยแล้วนะครับโขดมันฝังอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ไม่ได้ยกขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็เนี่ยดูดิดูโขดนะครับอืมอันนี้หายแล้วนะครับ นี่ หายแล้วนะครับ มันเขียวแล้วนะครับ เนี่ยมันเป็นเปลือกร่อนแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหม มันเขียวแล้วนะครับเนี่ยดูโขดมันพันกันอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งถอนนะครับ พอถอนขึ้นมาก็ได้อย่างนี้เลยนะครับ เอี้ยวๆขดๆเป็น โดนัทเลยนะครับ ก็หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ มาถาดที่สามกันนะครับ ถาดที่สามนะครับอ่ามี อันนี้น่าจะเป็นแดงนะครับเนี่ยน่าจะเป็นแดงนะครับแดงนี่ นี่น่าจะเป็นแดงนะครับนี่ แดงแล้วก็น่าจะเป็นเอา จะซ้ำกันอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นแดง ใบเล่นะฮะแดงใบเล่นะฮะโขดนี่นี่ฮะดู เอ่อถ้าคุณพลาดถาดไหนคุณไม่ต้องเสียใจนะครับคุณบอกถาดอื่นมานะครับถาดที่เหลือมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ม่วงนะครับแค่ม่วงตัวนี้ก็กินขาดแล้วครับม่วงไต้หวันนะครับ ดูนะฮะ ม่วงไต้หวันในต้นใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอาหญ้าออกให้หน่อยนะครับ ให้ดูรากข้างล่างนะครับ นี่ อันนี้ม่วงไต้หวันนะครับนี่ นี่ แค่ม่วงตัวนี้ก็สามร้อยแล้วนะครับปกติขายต่อต้นนะถ้ามันอยู่ในกระถางนะครับอ่ะคุณได้สามต้นไปในราคาหกร้อยบาทนะครับ มาถาดที่สี่นะครับถาดที่สี่ ถาดที่สี่นี่ก็จะมีแดงนะครับแดงแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะแล้วที่จริงอ่ะผมตัดทดไว้เห็นไหมมันจะเป็นชั้นเห็นไหม นี่นะครับมันจะเป็นชั้นนะครับเนี่ยเป็นชั้น เป็นชั้นไว้สองชั้นเนี่ยนะครับนี่ผมตัดทดนะผมแต่งกิ่งไว้ อันนี้รากนะนะครับอืม ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับใหญ่มากอันนี้เหลืองนะครับเหลืองร่องแดงนะครับ เหลืองร่องแดงนะครับนี่ นี่เหลืองร่องแดงนี่ผมก็ตัดแต่งเป็นชั้นไว้เหมือนกันนะครับนี่ อ่ะถาดที่สี่นะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีครับ มาถาดที่ ห้านะครับถาดที่ห้านี่มีแดงนะครับ แดงแล้วก็น่าจะเป็นแดง เออแดงแดงเอาแดงแดงทั้งถาดเลยนะครับต้นนี้นะครับน่าจะเป็นแดงทั้งถาดนะครับนี่นะ ถ้าผมเดาไม่ผิด เอ่อไม่งั้นก็ชมพู ต้นนี้นะครับชมพูกีบพับนะครับดอกสวยนะครับนะชมพูกีบพับดอกสีชมพูนะครับอืม แต่ผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันมันมีร่องแดงนะครับ ดูโขดนะครับ จำไม่มิดนะครับจำไม่มิดนะครับอืม อันนี้ก็ดูนะครับดูโขดนะครับ นะอืม นี่นะครับ อันนี้ก็แดงโอ้ดอกดอกนี่สวยนะครับอ่ะผมบอกไว้ก่อน แค่สองโขดนี้ก็ปาไปแล้วนะครับถ้าขายจริงๆนะครับ อืม หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอันนี้แดงทั้งถาดเลยนะครับ เออแดงแดงแล้วก็มีชมพูด้วยนะครับ มาถาดที่หกนะครับถาดที่หก ถาดที่หกนี่เอ ถาดที่หกอ่ะคู่แฝดตัวนี้มันแยกไม่ออกนะครับที่จริงผมจะแยกออกนะครับผมจะแยกแล้วก็จะใส่ไปให้เป็นสีต้นนะครับ เนี่ยไม่รู้สีอะไรบ้างนะครับก็เอาไปอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ต้นยาวนะครับทรงยาวนี่ เป็นไม้ทรงยาวหน่อยนะครับนี่ นะครับ ไม้ทรงยาวหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ อืมจำไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นแดงนะครับแดงแดงแดงโขดใหญ่นะครับ นะครับแดงโขดใหญ่อันนี้ก็แดงนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับตอนนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่โขดเอี้ยวนะครับ อืมนี่นะครับ อ่าต้นนี้ได้ไป หกร้อยบาทเหมือนกันนะครับได้กี่ต้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอันแฝดแฝดตัวนี้นะครับน่าจะเป็นคนละสีด้วยนะครับนะฮะ อันนี้ห้าต้นนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอันนี้ต้นทรงยาวนะครับมาต้นที่เจ็ดถาดที่เจ็ดนะครับ ถาดที่เจ็ดนี้ก็จะมี อันนี้แดงนะครับแดงแดงแดง อันนี้ออกโอรสนะครับ โอรสนะครับต้นนี้ ต้นนี้จะทรงเอี้ยวนะเป็นไม้โขดเก่านะครับอันนี้ทองอุไรไอ้นี่ดอกขาวแดงนะครับ บัวชมพูนะครับ ขาวขอบแดงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ เงินเหมือนต้นของผมเพราะว่าใบลักษณะเดียวกันนะครับนี่ เริ่มแทงยอดแล้วนะครับถอนไว้แทงยอดแล้วนะครับไปลงปลูกได้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะมี แดงแล้วก็อะไรด้วยเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะตอตอข้างนะครับ อันนี้น่ากิ่งข้างส่วนส่วนยอดเนี่ยยอดตรงนี้คือ น่าจะเป็นแดงนะครับหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับบางครั้งไม่มั่นใจนะครับเนี่ยสี่ต้นนะครับหกร้อยบาทอันนี้สี่ต้นนะครับ บางครั้งมันต้นประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับสี่ต้นหกร้อยบาทนะครับ ก็ตกต้นละร้อยห้าสิบนั่นแหละครับนะ ต้นละร้อยห้าสิบนะส่งฟรีอีกต่างหากนะครับ ถาดที่เจ็ดนะครับอืม มาถาดที่แปดนะครับถาดที่แปดนี่คุณจะได้โขดใหญ่หน่อยนะครับ ถาดที่แปดนี่โขดใหญ่สองต้นอ่ะให้ดูสองต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ ดูนะครับกำอย่างนี้นะครับ เนี่ย ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ถาดที่แปดนะครับถาดที่แปดอันนี้ ไม่มั่นใจนะครับนี่ไม่มั่นใจนะครับเออตัวนี้ผมว่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับดูโขดนะครับมันเอี้ยวด้วยนะ อ่ะดูโขดนะครับนี่ ทรงมันเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะผมยื่นสุดแขนแล้วนะนะครับทรงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นะครับไอ้สองต้นเนี่ยเสียบสีแต่ลูกกระจอกเนี่ย ไม่ได้เสียบสีนะครับ ไม่ได้เสียบสีนะครับก็ให้ไปนะครับไปลองทดลองเสียบนะครับเนี่ยให้ไปสามต้นนะครับอันนี้ไม่ได้เสียบสีนะครับทั้งหมดนี้ก็ห้าต้นนะครับห้าต้นแล้วคุณได้สองต้นนี้ไปนะครับสองต้นนี้ไปอีกต้นเบลอเบล่าเลยนะครับก็ในราคาหกร้อยบาทส่งฟรี นะครับมาถาดที่เก้านะครับ ถาดที่เก้าไอ้พวกนี้มันโขดใหญ่เนาะนะครับถาดที่เก้านี่ก็จะมี แดงใช้ไล่นะครับต้นนี้นะครับแดงใช้ไล่นะครับเราก็จะมีแดง ขาวร่องแดงนะครับตัวนี้ไอ้เหลืองร่องแดงนะครับตัวนี้นะครับดูโขดนะครับ มันใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเหลืองนะครับเหลืองเฉยๆนะครับเหลืองเฉยๆดูโขดนะครับ มันใหญ่นะครับคุณได้ไปสามต้นแล้วยังไม่พอนะครับแถมลูกกระจอกอีกนะครับเผื่อคุณจะไปเสียบนะครับอ่ะไปเลี้ยงแล้วก็ไปเสียบ นะครับทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นนะครับส่งฟรีนะครับ มา ถาดที่สิบนะครับถาดที่สิบ ถาดที่สิบนี่อ่ะมาดู มาดูต้นใหญ่กันก่อนนะครับต้นใหญ่นะครับนี่ เฉพาะต้นเนี้ยผมก็ขายปกติผมขายสามร้อยแล้วนะครับ อันนี้จำไม่ได้นะครับน่าจะเป็นม่วง King Violet นะครับอันนี้ ว่าจำไม่ได้ก็อันนี้น่าจะเป็นแดงนะครับอืมโอ้ยโคตรสวยนะครับเนี่ยนะเฉพาะสองต้นนี้ก็คุ้มแล้วนะครับหกร้อยบาทนะครับ เออแล้วก็แถมลูกกระจอกไปอีกนะครับ เอาไว้เสียบนะครับไปลองเสียบดูนะครับก็หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่ะเนี่ยนะฮะ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ถาดที่สิบนะนะครับ ก็ถาดที่สิบเอ็ดนะครับถาดที่สิบเอ็ดนี่ มันต้นมันใหญ่นะครับต้นมันใหญ่ผมให้ไปสองต้นพอนะครับ อ่ามาดูกันเฉพาะต้นนี้นะครับถ้าอยู่ในกระถางเนี่ยก็สี่ร้อยแล้วนะครับอืม โอ้โหสี่ห้าร้อยมันใหญ่กว่าต้นละห้าร้อยอีกนะครับเนี่ยมันหนักนะเอ็นผมขึ้นเลยนะครับ อ่ะดูนะครับ เนี่ย มาเทียบกับต้นนี้อ่ะ เทียบกันดูครับเห็นไหม ความแตกต่างไหมมันใหญ่กว่านะครับ อืมถ้าอยู่ในกระถางนี่ก็สี่ห้าร้อยกระถางจานนะครับคุณต้องไปขึ้นกระถางสิบสองนิ้วได้แล้วนะครับ นะแล้วก็รากข้างบนเนี่ยก็เลาะออกเลยนะครับอ่าแล้วไม่พอเราให้ทรงนี้อีกนะครับไอ้ต้นนี้ดอกสวยนะที่ผมเก็บไว้เนี่ยนะครับ นี่นะครับเวลาปลูกเนี่ยจุ่มแค่รากปลายรากก็พอนะครับเนี่ยตรงที่นิ้วก้อยผมชี้เนี่ยประมาณนี้พอนะครับอันนี้ยอดเริ่มแตกแล้วนะครับอืมหกร้อยส่งฟรีนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับต้นนี้สีแดงกับอีกต้นหนึ่งไม่รู้ว่าสีอะไรนะครับอันนี้น่าจะเป็นดอกเก่านะครับต้นเล็กน่าจะเป็นดอกเก่า ต้นใหญ่เนี่ยหกรวม ส่งฟรีนะครับถาดที่สิบเอ็ดนะครับผมมาถาดที่สิบสอง ถาดที่สิบสองนี่เดือเหลืองนะครับเหลืองนี่โขดเขาจะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ใหญ่เหมือนกันแต่จะเป็นทรงสไตล์บอนไซนะนะครับเนี่ยรากยุ่งเหยิงแบบนี้นะครับคุณก็ไปจัดรากเอานะครับสีเหลืองนะครับ เป็นไม้ อายุ เยอะเหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับ และยังไม่พอนะครับให้ต้นนี้ไปอีกนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น จำไม่ได้นะครับเพราะว่าใบเริ่มออกนะครับใบเริ่มออกนะครับ อืม สองต้นนะครับ นะครับเนี่ย สองต้นนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ดูนะครับเฉพาะต้นนี้บางครั้งเนี่ยถ้าผมขายเนี่ยก็หกร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในกระถางในในกระถางนะครับ มาถาดที่สิบสามนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะลุกขึ้นลุกนั่งนะครับ อืมถาดที่สิบสามนะครับผม นี่ก็จะเป็นเหลืองนะครับเหลืองจักรพรรดิเหลืองจักรพรรดิเหลืองจันทราเนี่ยนะครับ แต่เหลืองแน่นอนนะครับผมอันนี้ อันนี้ม่วงนะครับม่วงม่วงมงคลนะครับตัวนี้นะ ม่วงมงคลนี่ดอกใหญ่ๆเด้อนะครับไม่เหมือนม่วงไต้หวันนะ นะครับสองต้นนะครับนี่ อันนี้รากสวยนะครับม่วงนี่รากสวยนะ อ่าดูนะครับ นี่ รากของเขานี่จะสวยเลยนะครับ ฟื้ฟื้ขึ้นมานะครับส่วน ส่วนเหลืองอันนี้หายแล้วเด้อหายแล้วเด้อ อันนี้เหลืองไต้หวันนะครับไอ้ไม่ใช่เหลืองไต้หวัน <laughs> อันนี้เหลืองจักรพรรดินะครับอืมสองต้นนะครับ ม่วงกับเหลืองนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เออ มาต้นนี้ สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่นี่มีแดงนะครับ มีแดง มีเหลือง แดงเหลืองแล้วก็ แดงเหลืองแล้วก็ ตอนนี้จำไม่ได้จริงนะครับจำไม่ได้จริงนะครับอ่ะขวดใหญ่ไหมดู บึกบึกนะครับ อันนี้ก็บึกบึกนะครับ มันใหญ่นะครับไม่ใช่มันไม่ใหญ่นะครับ อืมนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับผม นี่ นะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ใหญ่นะครับ มาต้นที่สิบห้านะครับต้นที่สิบห้า เอ่ย ต้นที่สิบห้านะครับไอ้ถาดที่สิบห้าอันนี้ก็น่าจะเป็นแดงนะครับแดงแดงแดงขนไหมใบขนไหม ถ้าใบขนนี่จะเป็นแดงกำมะหยี่นะครับ อ่าอันนี้ก็แดงนะครับจำรู้ว่าแดงนะครับ นะ อันนี้ละครับอันนี้น่าจะเป็น ม่วงนะครับม่วงม่วงคิงไวโอเลตนะครับคิงไวโอเลตนะครับโขดแบบนี้นะครับ เนี่ยบางครั้งมันต้องเอาเอาดินออกนะครับเพื่อเห็นรายละเอียดข้างล่างนะครับ คิงไวโอเลตอันนี้ก็จะเป็นเหลืองนะครับเหลืองเหลืองเหลือง นี่นะครับเหลือง นี่ อันนี้รากแบบนี้ตัดออกเลยเด้อนะฮะตัดออกเลยนะครับแล้วก็ ปลูกไว้แค่ข้างล่างพอนะครับอืมรับรอง ดอกสวยนะครับที่ผมเก็บไว้ฝั่งนู้นมีแต่ดอกสวยๆนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีมาถาดที่สิบหกนะครับ ถาดที่สิบหกนะครับก็จะมีอะไรเนาะแดงนะครับอ่ะบอกดอกก่อนนะแดง แล้วก็นี่ผมก็ไม่มั่นใจอีกอันนี้ก็ไม่มั่นใจอีกอ่ะรู้แต่ว่าแดงต้นเดียวนะครับ บางคนมาถามทีหลังนะครับว่ามี <laughs> ถาดนู่นถาดนี่ดอกสีอะไรอย่าถามนะครับเป็นไม้เหมานะครับเป็นไม้เหมานะครับเหมาะกับคนที่อยากจะได้โขดใหญ่แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับเนี่ยถ้าผมยกโขดขึ้นมาเนี่ยผมก็ขายแล้วนะครับ อืมแถมตัดแต่งกิ่งมาอีกนะครับเนี่ย ตัดตัดเพื่อจะมีกิ่งเมนให้มันสูงกว่านะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับถาดที่สิบหกนะครับดูนะฮะใหญ่นะครับ เออ พลาดถาดหนึ่งถาดใดเนี่ยคุณไม่ต้องเสียใจนะครับคุณหาถาดอื่นได้เลยนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับอันนี้เหมาะกับมือใหม่นะครับที่จะเอาไปลองปลูกลองเลี้ยงแล้วก็ลองนั่งแท่นนะครับ นะมาถาดที่สิบเจ็ดนะครับผม อ่ะ ถาดที่สิบเจ็ดนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ก็ลูกกระจอกมันนะครับให้ไปสองต้น อันนี้ก็จะมี ให้ไปสามต้นเลยนะครับอันนี้ทรงสูงหน่อยนะ ไม่รู้ดอกสีอะไรนะครับนี่ นี่นะครับทรงสูงนะครับอันนี้สีแดงนะครับ นี่ครับอ่าถ้าเอาไปอันนี้ก็สี น่าจะเป็นเหลืองนะครับนี่ตรงนี้เหลืองนะครับเหลือง นะฮะเหลืองเออรากเก่าด้วยนะครับอืม นี่นะครับรากเก่าด้วยนะ ก็นะครับ แล้วก็ลูกกระจอกสองต้นนะครับห้าต้นนะครับต้นนี้ห้าต้นนะครับห้าต้น ห้าต้น หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับเบอร์สิบเจ็ด มาเบอร์สิบแปดนะครับเบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปดนี่ก็แดงจะเป็นน่าจะเป็นแดงนะครับแดง อันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรไม่รู้เนี่ยแต่เป็นรากเก่านะครับเอาไปทำบอนไซได้เลยปกติต้นนี้ผมก็ขายสองร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะสองร้อยแล้วนะครับทรงบอนไซเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ขออันนี้น่าจะเป็นเหลืองครับนี่เห็นไหมเหลืองผมก็จะจัดไว้ผม ตัดนี่เห็นไหมผมก็จะให้มันแตกข้างบนนะครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมทรงมันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้นไหนที่เป็นทรงยาวๆคุณก็ทำให้มันเป็นทรงยาวๆไปนะครับนี่เห็นไหม นะครับเห็นไหมนะครับอ่าแล้วก็อีกต้นหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นแดงนะครับแดงแดง นะครับ อ่านะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับสี่ต้นนะครับถาดนี้นะครับ อืม มาต้นที่สิบเก้านะครับต้นที่สิบเก้าไอ้ถาดที่สิบเก้านะครับ ถาดที่สิบเก้านี่จะเป็นโขดลีลาโขดเอี้ยวนะครับ เฉพาะโขดเอี้ยวนี่ก็ปาไปสี่ร้อยแล้วนะครับถ้าจะขายจริงๆนะครับถ้ามันอยู่ในกระถางนะนี่เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้นะว่าต้นอะไรนะครับดูโขดมันสวยใหญ่นะครับนี่สองต้นแล้วก็มีไอ้ลูกกระจอกอีกสองต้นนะครับนี่เอาไปลองเสียบนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับมาถาดสุดท้ายนะครับถาดที่ยี่สิบนะครับ ถาดที่ยี่สิบ นะครับสีเหลืองนะครับเหลืองเหลืองตัวนี้สวยนะครับเป็นเหลืองอ่าหลายชั้นอยู่นะครับประมาณสามชั้นนะครับเหลืองตัวตัวเก่านะครับ ไม้ดอกเก่าๆเนี่ยจะสวยเยอะนะครับสวยเยอะไม่ไม่เหมือนไม้ทุกวันนี้นะครับดอกไปทั่วเลยนะครับ นะ อันนี้ก็แดงนะครับแดงแดงแดงนะครับดูโขดเขา ดูโขดนะครับ อันนี้แดงเสร็จปั๊บอันนี้น่าจะเป็นชมพูนะครับ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับดูรากเขา อันนี้รากผมตกแต่งไว้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับอันนี้หายแล้วเด้อเขียวๆเนี่ยอย่าจะว่าอย่าว่าเสียนะนะครับอ่าโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับถาดที่ยี่สิบนะครับ รากสวยด้วยนะครับอืม รากสวยด้วยนะครับสามต้นนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับก็มีประมาณนี้นะครับนะฮะไม้ มียี่สิบถาดนะครับ เอานะครับมียี่สิบถาดนะครับส่งฟรีทุกถาดนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับฮะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบางคน ที่ผมหยุดไปสามวันนี้โอ้ยโทรมาเต็มเลยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางครั้งติดธุระเนาะนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปธุระเยอะนะครับไม่ได้ลงคลิปแล้วก็กลัวนะครับกลัวเหมือนกันนะครับกลัวแฟนคลับจะหายนะครับนะฮะเอ๊ะไม่ได้ลงคลิปนี่หายไปไหนเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ลงคลิปเนี่ยคนอื่นเขาจะมาแซงหมดแล้วครับนะฮะไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยถ้ารักกันชอบกันก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี ทั้ง ไม้เหมาและไม้ดอกนะครับ ไม้ดอกนี่ไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ดอกอาจจะไม่มีนะครับก็ท่านก็ได้ไม้เหมาอย่างนี้ไปนะครับ ก็ไม้เหมานี่เหมาะกับคนมือใหม่นะครับ มือใหม่มือเก่าเหมาะหมดแล้วครับนะเพราะว่ามันได้โขดใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ ผมยังไงก็คุ้ม ส่งวันไหนครับ ส่งพรุ่งนี้นะครับ ส่งพรุ่งนี้ แพ็ควันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ ส่งพรุ่งนี้หมดทุกคนนะครับ ส่งหมดทุกคนพรุ่งนี้ จะได้รับวันไหนครับ จะได้รับหลังจากที่ส่งแล้วประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ในบางพื้นที่อาจจะเป็น สี่ วันนะครับ บางพื้นที่นะ แต่มีไม่กี่คนหรอกครับนะฮะที่จะไปถึง สี่ วันนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะถึงประมาณสัก สอง วัน สาม วันนะครับ สามารถตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้นะครับ เพราะว่าบริษัทของขนส่งของเราเนี่ยนะครับ มีมาตรฐานนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ โทรมาเช็คได้นะครับ แต่ขอให้มันเป็น สาม วันแล้วนะครับ สาม วันแล้วท่านท่านมาเช็คได้นะครับ เพราะอะไรนะครับ <coughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกำหนดเขาเนี่ยนะครับ ก็เช็คได้นะครับ ท่านมาขอรหัสไปก็ได้นะครับ ขอรหัสไปเอาไปเช็คเองก็ได้นะครับ นะแต่ถ้าจะให้ผมไปเช็คกับบริษัทเนี่ย มันอยู่ในกำหนดเขาอยู่นะครับ ก็ต้องรอให้เขา อันนี้หน่อย ให้เขาทำงานหน่อยนะครับ เนาะ นะครับ บริษัทเคอรี่เนี่ย แพงกว่านี้เป็นครึ่งเท่านะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขานะครับ ไม่ได้ว่าเขานะครับ แต่ผมเคยส่งแล้วนะครับ แพงกว่านะครับ บางครั้งเนี่ยผมส่ง ไปพระเออไปดินแดงนะครับ ไปดินแดงเนี่ยเคยเจอแล้วนะครับมีป้าที่อยู่ดินแดงเนี่ยสนิทกันนะครับ ป้านี่ก็สนิทกันนะครับ ผมเคยส่งบริษัทเนี่ยนะครับนะ ไม่อยากจะว่าเขานะครับ เคยส่งไปเหมือนกันบางพื้นที่เร็วนะครับ บางพื้นที่ช้านะครับ เชื่อไหมว่าแค่แค่ดินแดงเนี่ยนะครับ ผมส่งจากบางบอนไปดินแดงเนี่ยนะครับ รวมเวลาสี่วันนะครับสี่วัน แทนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะถึงแค่ประมาณสักสองวันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเออบางคนบอกว่าบอกให้ผมเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนบริษัทได้แล้วนะครับ เปลี่ยนบริษัทได้แล้วนะมีบอกผมบอกเลยนะครับว่ามีไม่กี่ครั้งแล้วก็มีไม่กี่คนนะครับ ที่บอกที่มันส่งช้านะครับ ที่บริษัทของผมเนี่ยจะส่งช้านะฮะบริษัท ดี เอช แอล นะครับได้รับมาตรฐานนะครับนะฮะได้รับมาตรฐานมากๆครับ ในการขนส่งนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็เป็นกลางนะครับ ไม่ถือว่าแพงมาก ไม่ถือว่าสูงมากนะครับ ผมพอรับได้ แต่ถ้าบริษัทแบบต่ำๆลงมาเพิ่งเปิดใหม่เนี่ยนะครับ ผมติดตามสินค้าไม่ได้ ผมเคยไปสอบถามแล้วนะครับ ผมเคยส่ง ดี เอช แอล ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผมไปถามบริษัทต่ำๆเนี่ย อย่างเช่น ไม่เอ่ยไม่เอ่ยนะครับ เปิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ บริษัทต่ำๆเนี่ยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ค่าส่งในครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ไม่สามารถติดตามสินค้าได้ หายก็ไม่รู้นะครับ ตายแล้วอย่างนี้เราจะไปติดต่อที่ใครเช็คก็ไม่ได้นะเว็บเช็คก็ไม่ได้อีกนะครับ แต่นี่ผมมีเครือข่ายนะครับ มีกลุ่มนะครับ ผมสามารถเช็คได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่าสินค้าของท่านจะไม่หายนะครับ แล้วก็ถ้าหายนี่ก็เราก็มีบริการรับ เคลมรับคืนเงินให้นะครับผมนะโอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel ก็เกิดมาพูดมาก็ยาวนานเนาะนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับผมที่ท่านรับชมคลิปจนจบนะครับผมใครยังไม่กดติดตามกดไว้นะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไปด้วยนะครับกระดิ่งดียังไงนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนทุกครั้ง ในขณะที่ผมลงคลิปเสร็จนะครับผม ขอบคุณมากครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อสวัสดีครับ